เฮ้ยอาทิตย์หน้าเราไปสอบชีวะ
อันนี้น่าสอบเหรอ
ครูครูบอกไว้
เออใช่แต่เรายังไม่มีหนังสือเลยนะพอจะมีหนังสืออะไรแนะนำบ้างไหม
ได้งั้นไปดูกันเลย
มาอาทิตย์หน้าสอบชีวะมีแนะนำบ้างไหมอะไม่รู้จะอ่านเล่มไหนเลยเยอะไปหมด
อ่าถ้าจะให้แนะนำใช่ไหมมันมีหลายประเภทเลยอย่างอ่ะอย่างแรกเลยคือประเภทแบบด้านเนื้อหาเนาะกับราคา เนื้อหาเนี่ยมันก็จะมีแบบทั้งสรุปเนื้อหาละเอียด แล้วก็อาจจะมีเนื้อหากลางๆบ้างสรุปบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ด้านราคาก็จะมีถูกกลางแพงไปเรื่อยๆถ้าอย่างจะเอาเนื้อหาที่ละเอียดก็จะมีตัวของนี่
โอ้โหเล่มใหญ่ไปไหม
Biology ของอาจารย์ดรสุพนัท เป็นเล่มที่นิยมมาก คือฮิตยอดฮิตเลยแต่ราคาก็คือนั่นแหละ ห้าร้อยเก้าสิบก็ค่อนข้างที่จะแพงแต่เนื้อหาละเอียดสุดๆซึ่งเราอาจจะเอื้อมไม่ถึงเราก็อาจจะแนะนำเป็นตัวอื่น อย่างเช่นตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน เต่าทอง อันนี้ก็เป็นสรุปอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าปลาหมึกแต่ว่าราคาก็คือถูกกว่า
งั้นไม่เอาตัวนี้เหรอ
อ่าสามร้อยเก้าสิบห้า
มสี่มห้าเหมือนกัน เตรียมเข้าได้ด้วย
ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันแต่
ราคาก็ย่อมเยาลงมานะ
ร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะราคาก็ถูกถูกก็จริงแต่ว่าถ้าเทียบด้านเนื้อหาแล้วว่าสองเล่มเนี้ยจะได้มาตรฐานสูงมากกว่าซึ่งจะมีประโยชน์ในการสอบเข้าที่มากกว่าเล่มนี้เป็นอย่างมาก
เล่มตั้งใหญ่ไม่ครบได้ไง คือกะอ่านเล่มเดียวเลย
ก็แน่นอน ใช่คือเราต้องเอาเล่มเดียวให้ครบเพราะว่าเราจะไม่เสียเงินซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนเพราะมันจะเป็นการเปลือง
ไม่ใช่
ใช่
ปีใหม่ดู cleansing อันนี้สิลดตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เธอดูไปก่อนเลยแล้วขอดูสกินแคร์ก่อน ดูสิ อันเนี้ยเขาบอกว่าช่วยให้ผิวชุ่มชื้นทำจากว่านหางจระเข้แล้วก็เมือกหอยทาก เราว่าก็ดีนะ
อยากลองใช้แบรนด์นี้จัง
เอ๊ะมันต่างกันยังไงหรอ เป็น cleansing เหมือนกัน เช็ดหน้าเหมือนกันขวดก็คล้ายๆกัน
นั่นสิ ราคาก็ต่างกันมากด้วย เป็นการตลาดแบบกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดอะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เอ๊ะรองเท้าอันนี้สวยดีนะเนี่ยเหมาะใส่ไปทะเลหรือเปล่านะเฮ้ยคู่นี้ก็สวย คู่ไหนดีเนี่ย
สูตรเราลองไปหามาสองคู่แล้วน่ารักเหมือนกันเลย
อุ้ยจริงด้วยอ่ะโหแต่ราคาต่างกันมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ สูตรชอบอันไหน
เราว่าอันนี้ดีกว่านะ
แต่เราชอบอันเนี้ยแต่อันนี้ถูกกว่า
ใช่เราจะได้เก็บเงินไปซื้ออย่างอื่น
ก็จริงอืมเราอันนี้ก็ได้นะจะได้เอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่น
โอเค
ยาสีฟันหมดไม่ใช่เหรอเจน ใช่ไม่ซื้อยี่ห้ออะไรดีวะ นั่นดิไปเลือกกันเถอะข้างในอ่ะ มันจะมีของดีๆอยู่แหละ โอเคปะ อืม
นี่เจมส์เลือกยาสีฟันที่มันดีๆไหมรสกลิ่นปากดี
อืมก็อยากได้อันที่แบบว่าฟอกฟันขาวอ่ะ แต่เลือกไม่ได้เลยอ่ะมันมีเยอะอะ
ๆเอาอันนี้ไหมล่ะเนี่ยดีนะเนี่ยรสกลิ่นปากก็ดีฟันก็ขาวด้วย
จริงป่ะ
ดีจริงๆ
จริงนะ
จริง
ไม่ได้หลอกใช่ไหม
ไม่โม้
ได้นะ โอเค
โอ๊คเมื่อวานฉันอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดมาที่ครูให้การบ้านมาฉันไม่เข้าใจเลยอะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังตลาดแบบนี้มันจะมีลักษณะอยู่ตรงกลางระหว่างตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับตลาดผูกขาด
แล้วมันมีอะไรที่เด่นชัดบ้าง
อย่างแรกเลยสินค้าพวกนี้จะเป็นประเภทที่คล้ายคลึงกันแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่ อาจจะต่างกันเล็กน้อยอย่างเช่นแบบเป็นพวกแบรนด์หรือว่าคุณสมบัติพิเศษอะไรพวกนี้
อ๋องั้นก็เหมือนพวก ยาสีฟันที่เพื่อนเพิ่งไปซื้อมาหรือเปล่า
ใช่เลย สินค้าพวกนี้จะเป็น สินค้าที่มีฟังก์ชันพื้นฐานที่เหมือนเหมือนกันอย่างเช่นแบบ ทำความสะอาดหรือว่าช่วยดูแลสุขภาพอะไรพวกนั้น
แล้วสินค้าในตลาดเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะเพราะผู้ขายสามารถตั้งราคาได้ตามจุดเด่นที่ตัวเองสร้างขึ้นมา เช่นสินค้าที่มีแบรนด์ที่มีภาพลักษณ์หรูหน่อยราคาก็จะสูงกว่า แต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้บริโภคจะเลือกอะไรนะที่เหมาะกับตัวเอง
โห งั้นมันก็ให้อิสระในการเลือกซื้อสินค้ากับผู้บริโภคมากเลยนะมีตั้งหลายตัวเลือกให้เปรียบเทียบ
ใช่แต่การเลือกซื้อก็สำคัญมากนะเราควรที่จะเลือกซื้อสินค้าที่เหมาะเหมาะสมกับเราแบบตามความจำเป็นแล้วก็ตามงบประมาณของเราไม่ใช่เลือกซื้อแค่ว่า จะจากโฆษณาอย่างเดียวหรือว่า ราคามันแพงอย่างเดียว